นะครับ CPU มันหายไปไหน เราจะมาหั่นครึ่ง น่าจะพอรู้ชะตากรรมทำไมพี่ต้องเปลี่ยน CPU เลยเหรอ ครับ จากร้านเซียน notebook วันนี้มีอะไรจะมาเป็นสิ่งที่ลูกค้าช่วงนี้ถามกันมากทำไมอาการเครื่องเปิดไม่ติด USB เสียฮาร์ดดิสก์มองไม่เห็น คีย์บอร์ดใช้งานไม่ได้ประมาณนี้ฮะ ต้องเปลี่ยน CPU จริงเหรอ จริงๆแล้ววิวัฒนาการเนี่ยเขาได้ทำมาตั้งแต่แรกแล้ว เขาเรียกอะไร Triple Core นะครับ Triple Core ก็คือประกอบไปด้วย South Bridge North Bridge นะครับ แล้วก็ GPU ไม่รวม CPU เป็นชิป Triple Core ก็จะอยู่ในตระกูลชิปที่เป็นโหมด MCP อะไรต่างๆ ขึ้นต้นใน MCP อะไรต่างๆ ซึ่งเทคโนโลยีนี้เขาได้เริ่มทำมาตั้งนานแล้ว ตัวบอร์ดเนี่ยไม่มีชิปตัวอื่นเลยนอกจากตัว Triple Core กับ CPU หลายคนบอกเอ้แอบอยู่ข้างหลังหรือเปล่า ไม่มีนะครับซึ่งไอ้ชิปตัวนี้มันจะรวมในเรื่องของการคุมตั้งแต่เปิดเครื่องไม่ได้ฮาร์ดดิสก์มองไม่เห็นพอร์ต USB ต่างๆ แล้วก็ไปรวมถึงเรื่องของเปิดติดแต่ไม่ขึ้นภาพเกี่ยวกับพวก GPU เสีย ถัดจากไอ้บอร์ดตัวนี้กลับมาเป็นตัวนี้ ทั้งบอร์ดจะไม่มีอะไรอยู่เลยจะมีชิปตัวเดียว แต่คราวนี้มันต่างกันตรงไหนรู้ไหมสองบอร์ดนี้ต่างกันตรงไหนรู้ไหมครับ เห็นไหมฮะไม่มีชิปนะสองบอร์ดเนี่ยจะต่างตรงที่ว่า CPU มันหายไปไหน ไอ้บอร์ดตัวนี้ที่ผมพูดนะครับ มันเป็น Triple Core ไม่รวม CPU คราวนี้มันกลายเป็น 4 core 4 core แล้วกัน มีส่วนผสมของ CPU อยู่ South Bridge North Bridge GPU CPU มันจะเริ่มต้นตั้งแต่ Gen 4 5 6 7 8 ถ้าใครที่ใช้ on board จะมีชิปแค่ตัวเดียวคือตัวนี้ ส่วนเรื่องหาเบอร์ของตัวนี้ก็พูดไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้ว ลองไป search หาดูคำถามที่ลูกค้าถามมาณตอนนี้มาเยอะมากนะครับ ก็คือเรื่องที่ว่าฮาร์ดดิสก์มองไม่เห็น USB ใช้ไม่ได้ทำไมพี่ต้องเปลี่ยน CPU เลยเหรอนะครับ มันก็คือคำถามที่ย้อนไปเมื่อ 8 ปี 7-8 ปีที่แล้วนะครับ ก็คือมันก็ต้องเปลี่ยน CPU เลย เพราะว่ามันอยู่ในตัวเดียวกันเราจะมาหั่นครึ่งมันก็ไม่ได้ ถามว่าเคยยกกันไหมก็นะหลายคนบอกมันทำง่ายหรือเปล่า ยกแล้วตอนนี้นะครับปัญหามันเยอะมากเลย ก็เพราะว่ามันต้องยกตัวนี้ CPU ตัวนี้มันเป็นงานมหากาพย์และมโหฬารเพราะนั้นก็ถ้าใครดูคลิปวิดีโอนี้ ถ้าท่านเป็น Gen 4 Gen 5 Gen 6 Gen 7 อะไรเนี่ย4อะไรเนี่ยนะครับ น่าจะพอรู้ชะตากรรมผมจำไม่ผิดนะครับ Gen 4 เราจะมีเป็นชิปแยก อันนี้จะเป็นชิปแยก ซึ่งก็โชคดีหน่อยนะครับ อันนี้จะเจอกับโมเดลที่เป็น gaming ส่วนที่เป็น Business หรือ User ที่ใช้ทั่วไปก็จะเจอเป็นแบบนี้ วิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อคลายปัญหา ในเรื่องนี้ทำไมถึงทำมาอย่างนี้ ผมก็ไม่ทราบนะครับ อาจจะง่ายต่อการเปลี่ยนง่ายต่อการทำการตลาดอะไรก็แล้วแต่แต่ในบ้านเราเนี่ยในเรื่องของงานซ่อมมันหายากมาก คือถ้าเบิกของใหม่ก็หลัก 4,000 ขึ้น ส่วนมือ 2 ก็ต้องหาจากบอร์ดอื่นมาใส่ ซึ่งขั้นตอนมันทำยาก เพราะฉะนั้น CPU ของเราได้เดินทางมาเป็น 4 core ใน 1 ชิปชะตากรรมก็เปลี่ยน CPU อย่างเดียวไม่มีอะไรมาก วิดีโอนี้ก็คงน่าจะจบ เพียงเท่านี้นะครับผมเรื่องอะไรที่มันสำคัญก็ไลน์ก็มีนะครับ Facebook ก็ติดต่อได้ครับ ง่ายอยู่มีเบอร์โทรอยู่ด้านล่าง เหมือนเดิมครับ ก่อนจากไปอย่าได้เจ็บอย่าได้จนให้ร่ำให้รวยทุกท่านครับ สวัสดีครับ